สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับ ผมอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนี้นะฮะก็สร้างขึ้นในปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับผมเป็นทองผสมกับเงินนะครับ ที่ชาวบ้าน ช่วยกันบริจาคนะครับ และขอหลวงพ่อว่าขอสร้าง เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกล่อมนะครับไว้บูชานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาส่องลักษณะเหรียญกันเลยนะครับ ธรรมชาติของการหล่อเบ้านะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้เราดู นะครับ ลักษณะของการหล่อนะฮะนี่นะครับ ธรรมชาติของการหล่อ นะครับ เหรียญหล่อของหลวงพ่อกล่อมนี่ก็ลักษณะคล้ายๆกับของหลวงพ่อไปนะครับ หลวงพ่อไปไว้กำแพงนะครับผมนี่นะฮะจะเป็นหูปิงอย่างนี้นะครับ หูปิงนะฮะคือหล่อจากเบ้ามาเลยนะครับผม แต่อันนี้จะเป็นใช้บล็อกประกบนะครับบล็อกประกบนะครับบล็อกประกบกันนะฮะนี่ยันหลังนะครับ ก็ดูข้างนะครับ ข้างก็จะเห็นรอยประกบชัดเจนนะครับ รอยประกบนะฮะนี่นะฮะรอยประกบหน้าหลังนะครับ แล้วด้านล่างสุดนะครับนี่ด้านล่างสุดเพื่อนๆเห็นนี่นะครับ ก็จะเป็น ช่อนะครับรอยตัดช่อชนวนนะครับ นี่รอยตะไบช่อชนวนนะฮะด้านล่างนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นเป็นรอย รอยประกบหน้าประกบหลังนะฮะร่องประกบหน้าประกบหลังนะครับอ่า อันนี้คือ ธรรมชาติของเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนะครับ พื้นเหรียญก็จะ เป็นหลุมนิดนึงเป็นหลุมนิดนึงนะครับ เป็นหลุมหลุมทรายนะครับ หลุมทรายนะครับ อ่านะครับ เหรียญเรียบตึง แต่ว่าจะเป็นหลุมขรุขระขรุขระหน่อยนะครับผมนะครับ นี่ ตัวหนังสือยันอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสไตล์เหรียญหล่อนะครับนะ ถ้าติดก็คือคมเลย ถ้าไม่ติดก็คือไม่ติดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรอยใช้งานนะครับ มีการสึกนะครับ มีการสึกนะครับผม ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นยันนะครับ ยันนะครับอืม นะฮะนี่มีก็ เป็นรอยสึกแล้วนะครับผม แล้วก็นี่เป็นรอยตัดช่อชนวนนะครับ รอยตัดช่อชนวนนะครับ รอยตัดช่อชนวน นะครับ มาดูหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ หูเหรียญ หูเหรียญนี่คือหล่อจากในเบ้ามาเลยนะครับ ไม่ได้มาเชื่อมติดต่างหากนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับผมฝากเพื่อนๆไว้พิจารณาครับผม เหรียญหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับผมเหรียญ เบญจภาคีเหรียญหล่อนะครับของเมืองไทยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ หล่อชื่อดังของภาคใต้นะครับผม อ่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หายากมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ